วันนี้เรื่องลับมันไม่ลื่น มันไม่ฟิต และกระปิดกระปอย สีผิวของน้องสาวเราคล้ำขึ้น
หาย อันนี้คือแบบจริงๆไม่สตรอเบอรี่เลยคือหายจริงๆ ถ้าอยากให้มันอวบอิ่มเหมือนหน้าเราอะ มาทำเชื่อไออะไรที่มันพังที่สามีเราทำยู่ทำพังเนี่ยมันกลับมา firm ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ
มือฉันเนี่ยแหละ
<laughs>
จะกุมชะตาชีวิตของเธอเอง เตรียมตัวรับความกระชับไปได้เลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง IceBank Diary แล้วนะคะ วันนี้นะคะช่วงรีวิวพลีชีพเอ้ยรอบนี้นะคะไอซ์จะมาแนะนำท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องผู้หญิงผู้หญิง เรื่องผิวเรื่องร่างกายเรื่องหุ่นของเรานะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรื่องลับที่มีปัญหาในเรื่องของมันไม่ลื่น มันไม่ฟิต และกระปิดกระปอย สีผิวของน้องสาวเราคล้ำขึ้นเท่าที่ศึกษามาบ้างนะ สีผิวคล้ำของน้องสาวเรามันจะเป็นไปตามวัยตามฮอร์โมนของร่างกายเรา ถ้าเราปรับมันได้หรือว่าดูแลได้ดีอะสีผิวก็ไม่น่ากลัวใช่ปะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกระปิดกระปอย ไอไม่รู้ว่าทุกคนอะเป็นหรือเปล่า แต่ตัวไออะก็คือเป็นคือชอบปัสสาวะตอนนอนกำลังจะหลับและมันจะต้องรู้สึกว่าปวดปัสสาวะตลอดแต่ตัวไออะก็ไม่ชอบลุกขึ้นมาปัสสาวะ ก็คือจะอ้านให้มันถึงเช้าเลย แล้วก็ค่อยลุกไปปัสสาวะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักโปรแกรมที่ชื่อว่าเทอมิว่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ ตอนนี้นะคะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะให้คุณหมอเนี่ยดูภายในของเรา <laughs> นอกจากสามีนะคะ ก็มีคุณหมอนะคะ คุณหมอท่านนี้ดูแลไอซ์เป็นประจำเลย เดี๋ยวเราเจอคุณหมอไปพร้อมๆกัน แล้วก็มาถามคุณหมอว่าเทอมิว่าที่ไอซ์มาทำเนี่ยมันดียังไง ไอซ์อยากเข้าไปดูไอซ์ทำไหม
ไม่เอาอ่ะอยู่ดีๆจะไป เห็นภาพ โอ้ย
ให้ทายว่าหมอผู้หญิงผู้ชาย
หมอผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ถ้าเกิดเป็นหมอผู้ชายได้ไหม
ถ้าเป็นหมอผู้ชายอ่ะไม่ต้องถึงมือหมอหรอก มือฉันเนี่ยแหละจะกุมชะตาชีวิตของเธอเอง เตรียมตัวรับความกระชับไปได้เลย
โอเคค่ะ ตอนนี้ไออยู่บนเตียงนะคะ เพื่อที่จะทำความสะอาดนะคะจูมิจิเรย่าของไอซ์นะคะ เพื่อพร้อมที่จะให้คุณหมอเนี่ยทำการทำเทอมิว่า บางท่านนะคะ ถ้ามีขนเนาะ ก็ต้องโกนขนก่อนเพื่อที่จะสะอาดเกลี้ยงเกลา มันจะได้ไม่รกเป็นป่าดงดิบ <laughs> เดี๋ยวเรามารอคุณหมอค่ะ ตื่นเต้นจังเลยอะ่ะ ไม่ได้เพิ่งทำครั้งแรกอะเนี่ย แต่ว่ามันตื่นเต้นทุกครั้งที่ทำ นี่คุณหมอคนสวยของไอซ์มาแล้ว ว
ะ
ที่นี่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ การทำเทอมิว่าเนี่ยจะเป็นคุณหมอผู้หญิงเท่านั้น
ค่ะนี่ก็จะเป็นเครื่องเทอมิว่านะคะ
ใช่ ใช
ตัวนี้ก็จะช่วยกระชับผิวนะคะ
่
แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้ก็คือกระชับช่องคลอดแล้วก็กระชับอวัยวะด้านนอกด้วยนะคะ
อา อ๋อ จริงเหรอ นี่เรา request ได้ไหมว่าเราอยากจะเน้นด้านนอกหรือว่าด้านในหรือว่าทำเท่าๆกัน
นี่ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคุยปัญหาแล้วอยากได้อะไร หมอก็จะเน้นตรงนั้นให้เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นหัวของเขานะคะ
นะ อ่า คะ
หัวใครหัวมันนะคะ ก็จะอยู่ในซอง sterile
ไม่ต้องกลัวค่ะหัวเล็กค่ะ
แล้ว
ที่เจอมาหัวใหญ่กว่านี้แน่นอน
<laughs> อ่ะแล้วแต่
<laughs>
ค่ะและตอนทำเราก็จะมีการทำความสะอาด
ขออนุญาตนะคะ
แล้วก็ทาเจลนะคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
ทาเจลเย็นๆนิดนึง
เย็นๆนะคะ
โอเค เราเริ่มด้านนอกก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณไอซ์จะรู้สึกอุ่นๆ เริ่มนะคะ
ค่ะ คุณหมอคะ
ค่ะ
ด้านนอกนี่เพื่ออะไรคะ
ทำให้ผิวดู firm ค่ะ ผิวละเอียดขึ้น แล้วก็ดูเต่งขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือบางคนเขาก็จะแห้งเหี่ยวตามอายุตามความอ้วนความผอมของเราอะเนาะใช่
ใช่ ก็จะทำให้เขาดูฟูขึ้น แล้วก็เพิ่มการไหลเวียน
เนาะ
จะทำให้สีมันดูสดชื่นขึ้นด้วย
สำหรับใครที่มีปัญหาสีผิวคล้ำ คนชอบบอกว่า เอ๊ะ ทำไมตรงนั้นอ่ะ มันไม่โดนแดดเลยอ่ะ ทำไมมันคล้ำได้อย่างเงี้ยคุณหมอ
อ๋อ มันก็จะเป็นประเภทฮอร์โมนอย่างหนึ่ง
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องกรรมพันธุ์หรือเชื้อชาติอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แต่การเสียดสีตรงนี้ก็เป็นจุดที่มันเสียดสีด้วยนะ
อ๋อ ก็มีส่วนอื มใช่เพราะฉะนั้น
มันก็เลยจะสีคล้ำลงหน่อย
ไม่ต้องอายนะที่จะมาทำอะไรอย่างนี้นะ แต่ก่อนตอนแรกที่ไอซ์ทำอะค่ะ
ใช่
ไอซ์อายมากเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องกั้นใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม ฮึบทำค่ะ เพราะว่ามันแบบ
ติดใจ
มันได้ผลไง ครั้งนี้เลยแบบอยากจะขอมารีวิวให้ดูว่าไอซ์ทำประมาณกี่รอบแล้วคะคุณหมอ
ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วเนาะคุณไอซ์อ๋อ
ใช่ค่ะ อืมใช่ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณไอซ์
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ คือก่อนหน้านี้นะคะ ครั้งที่สองเนี่ยไอซ์มาทำ เพราะว่าไอซ์อะปัสสาวะกระปิดกระปอย เหมือนแบบปัสสาวะแล้ว แล้วมันก็ไม่สุดสักที ไม่สุดสักที แล้วก็มาทำอันเนี้ยหาย อันนี้คือแบบจริงๆไม่สตรอเบอรี่เลย คือหายจริงๆ มันช่วยได้หลายเรื่องมากเลย คุณหมอคะแนะนำหน่อยได้ไหมว่ามันช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ อ่า ด้านนอกเราพูดกันไปแล้วนะคะ ส่วนด้านในช่องคลอดนี่ก็ช่วยเรื่องความกระชับค่ะ
ค่ะ
คือทำให้มีการไหลเวียนภายในที่ดีขึ้น ในเรื่องกลิ่นแล้วก็น้ำหล่อลื่นก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของเรื่องปัสสาวะเล็ดบางท่านอาจจะมีอาการหลังคลอดบุตรนะคะ กั้นไม่ค่อยอยู่หรือว่าไอจามแล้วมันเล็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยได้ แต่ก็แจ้งหมอนิดนึง หมอจะมีวิธีการทำที่ต่างไป
ทำ
บางคนอาจจะทำให้มีความรู้สึกเยอะขึ้น เพราะว่าพวกนี้มันเหมือนการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะถูกปรับปรุงขึ้น
ทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงอ่ะไม่ต้องอายว่าไม่ต้องเขินเลย คุยกับคุณหมอกล้าที่จะเปิดใจทำหรือไม่จูงมือสามีมานั่งเฝ้าทำก็ได้นะคะ แต่ส่วนของไอ้เขาหนีไปแล้วค่ะ มันช่วยได้ดีจริงๆ การทำเทอมิว่าเนี่ย เหมือนการทำรีแพร์ใช่ไหมคุณหมอ
เหมือนเรียกว่า รีแพร์โดยไม่ต้องผ่าตัดดีกว่า เพราะว่าเราสบายมากเลยใช่ไหมคุณไอซ์
สบายมากเลยแล้วก็อุ่น
สบายกว่าตรวจภายในอีกนะจริงๆแล้ว
ใช่ไม่เกร็งไม่เขิน
ช่วงแรกถ้ามีปัญหาเรื่องปัสสาวะนะคะ หรือว่าเรื่องอยากจะให้กระชับช่องคลอดเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะผลเยอะหน่อยก็เดือนละครั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ติดๆกันสักสามครั้งค่ะ จากนั้นเราก็เมนเทนประมาณสักหกเดือนแปดเดือนครั้งหนึ่งเงี้ยค่ะ ก็นานๆได้ค่ะ
เราอะเสียเงินทำเล็บได้เพื่ออยากให้เล็บเราสวย มือเราสวย อยากทำหน้าเพื่อให้หน้าเราสวย อยากทำฟันเพื่อให้ฟันเราสวย ช่วงล่างก็ต้องทำเหมือนกันนะ ไม่สามีคุณเห็น คุณก็เห็นเอง คุณก้มลงไปมองของคุณ คุณก็ตกใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะ ถ้าอยากให้มันอวบอิ่มเหมือนหน้าเราอะ มาทำเชื่อไอ เดี๋ยวเรารอดูแบบผลไปเรื่อยๆ อัปเดตคุยกับคุณหมอไปเรื่อยๆ ระหว่างทำ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวหมอจะทำเทอมิว่าด้านในนะคะ ก็จะใส่เจลให้ก่อนนะคะ เย็นๆนิดนึงค่ะคุณไอ
ใช่ คุณหมอมือเบามากเลยนะคะ ตอนแรกอะเป็นกังวลมากเลย มันจะเจ็บ มันจะตื่นเต้นไหม แต่บอกเลยว่าหัวที่ทำเทอมิว่าเล็กกว่าหัวปักเป็ดแน่นอน
อืม ใช่ ก็ระหว่างทำจะรู้สึกอุ่นๆ แล้วก็หน่วงๆ
หน่อยได้ไหมคะ ไอ้ความหน่วงที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากความร้อนของตัวเครื่อง
อ๋อ
การรับรู้ด้านในเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ได้แบบร้อนจี๋หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะรู้สึกไปทางหน่วงแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหน่วงเยอะก็แจ้งได้เลยนะคะมีการปรับพลังงานเพื่อเหมาะสำหรับแต่ละบุคคลด้วยค่ะ
อ๋อ ได้ อืมถ้าเกิดสมมติว่าคุณแม่หลังคลอดลูกนี่ทำนี่จะเลิศมากเลยนะคุณหมอไอ้ว่า
ใช่ค่ะ ถ้าในกรณีที่มดลูกเข้าอู่แล้ว แผลผ่าตัดอะไรเรียบร้อยแล้ว ปรึกษาทางสูตินรีแพทย์ว่าสามารถทำได้เลยไหม ถ้าทำได้ก็มาทำได้เลยนะคะ จะได้ดูแลหลังคลอดกัน
เนาะ อะไรที่มันพังที่สามีเราทำยู่ทำพังเนี่ย มันกลับมา firm ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะคุณหมอคะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราทำเสร็จแล้วหลังทำเราต้องทำยังไงบ้างใช้บริการได้เลยไหมคะ
ดูแล ค่ะเว้นสักหกชั่วโมงไหวไหมคะ
ไหมคะ หลังทำเราควรดูแลยังไงอะคะคุณหมอ
<laughs> อ่าหลังทำสักวันสองวันอาจจะมีเจลค่อยๆออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
ค่ะ
ล้างปกติแล้วก็ห้ามสวนล้างเข้าไปนะคะ
อ๋อ อ๋อเป็นภาษาชาวบ้านคือห้ามใช้มือล้วงควักมันออกมา
อ่าไม่ต้องใช่ค่ะ
เพราะเดี๋ยวเขาจะออกมาเองถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เขาจะออกมาเอง ส่วนกิจกรรมก็เว้นหกชั่วโมงค่ะ
ลองเลยไม่ได้เหรอคะอยากลองของ <laughs> ล้อเล่นค่ะ
<laughs> พักก่อน
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะไอซ์ก็ทำเทอมิว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไอซ์จะมาบอกขั้นตอนวิธีการเตรียมตัวคร่าวๆแล้วกัน เผื่อใครนะคะ ไม่กล้ามาให้พี่ผู้ช่วยพยาบาลหรือพี่พยาบาลหรือว่าพี่คุณหมอเนี่ยนะ
กำจัดขนของน้องเราใช่ไหมเราก็ทำมาเองได้นะที่บ้านอ่ะหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกทำก็เดี๋ยวพี่ๆพยาบาลเนี่ยเขาก็จะกำจัดขนให้เองนะคะที่สำคัญระหว่างทำเนี่ยนะมันก็จะมีความรู้สึกร้อนๆอุ่นๆนะคะถ้าคุณรู้สึกว่ามันร้อนมากๆเนี่ยอย่างที่คุณหมอเขาบอกคือเราสามารถแจ้งคุณหมอได้ให้เข้าใจว่าบางคนเนี่ยอยู่ดีๆเนาะเรามานอนเปิดนู่นนี่นั่นให้คุณหมอดูอะไรเงี้ยมันก็เขินมันก็ไม่ใช่คนที่เราต้องไปเปิดให้ดูถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเขินถ้าเขินก็บอกคุณหมอได้หนูเขินค่ะทำหนูเบาๆหน่อยถ้าใครเคยตรวจภายในนะแท่งที่คุณหมอถือนะคือมันเล็กมากจริงๆคือเพราะฉะนั้นมันไม่มีมวลหนักเลยแล้วมันไม่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยนะใครปัสสาวะกระปิดกระปอยน้ำหล่อลื่นของตัวเองเหือดแห้งไปว่าสีของภายนอกบริเวณจุมิของน้องเราเนี่ยมันคล้ำทุกอย่างมันเกิดจากฮอร์โมนนะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาทำกันนะคะตอนนี้เทอมิว่านะคะมีโปรโมชั่นด้วยปกติทำหนึ่งครั้งเนี่ยครั้งละ สองหมื่นห้าพัน บาทและวันนี้นะคะไอมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกด้วยนะคะใครสนใจนะคะไปอ่านในแคปชั่นใต้คลิปได้เลยนะคะส่วนลิงก์ของโรงพยาบาลที่ไอไปทำไอก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะวันนี้นะคะแม่ไอนะคะรีวิวพลีชีพนะคะขอลาไปก่อนถูกใจไม่ถูกใจแนะนำติชมได้เลยค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง IceBank Diary ด้วยนะคะเดี๋ยวมารีวิวใหม่เรื่อยๆจ้าไปแล้วจ้า
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้พวกเรา สาม คน Subscribe ช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย เวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทางช่องทาง Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ